โอ้น้องออก้าอายุ 12 ขวบหน้าเปลี่ยนทุกวันลุคนี้สาวกดเลิฟเลย น้องออก้าลูกชายคนโตของพ่อเปิ้ลนาครศิลาชัย และแม่จูนกสมานับวันยิ่งโตยิ่งฉายแววหล่อแถมเก่งมากๆกับกีฬาขับเจ็ตสกีกวาดรางวัลสร้างชื่อมาแล้วหลายสนามปัจจุบันน้องออก้าโตเป็นหนุ่มวัย 12 ปีภาพล่าสุดที่พ่อเปิ้ลโพสต์ผ่านไอจีทำเอาพี่ๆแฟนคลับที่ติดตาม4อ4แสบแสบปวดกระบาลมานานต่างใจสั่นรัวไม่หายกับออร่าความหล่อเท่โดยพ่อเปิ้ลระบุแคปชั่นว่าอายุ 12 แล้วกับหน้าเปลี่ยนทุกวัน นี่ถ้าไม่เจอกันสัก3 เดือนเดินสวนกันคงจำกันไม่ได้แล้วล่ะเนเคเรที666กล้าเปิ้ลเพื่อนเปลี่ยน PROTECT ขณะที่แม่จูนอดใจไม่ได้ลูกชายโตเร็วมาก 12 ขวบเองใจเย็นไอ้น้องชายเนเคเรที666 4อ4แสบแสบปวดกระบาล3อ3แสบแสบปวดกระบาลออก้า